อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์นะครับค่ำคืนนี้ ซะกาตแห่งความหวังเข้า อี พี ที่แปดนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ หัวข้อข้าราชการจ่ายซะกาตรายได้และเงินเดือนอย่างไรนะครับ ก็วันนี้ได้ เชิญ อาจารย์อบูนุไฟนะครับมาให้ความรู้กับเรานะครับเป็น นักวิชาการศึกษาชำนาญการนะครับเป็นข้าราชการ คนหนึ่งในนราธิวาสนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ แล้วก็ท่านเองเป็นอดีตนายกสมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยฟาตอนีด้วยนะครับแล้วก็ ปัจจุบันท่านยังเป็นประธานดูแลกองทุนมะฮับบะห์นะครับซึ่งเป็นกองทุนที่ให้ทุนการศึกษาให้กับ นักศึกษา มหาวิทยาลัยฟาตอนีนะครับก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ปรับเสียงนะครับไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ครับ
เสียงเสียงเบาใช่ไหม
อ่าโอเคอันนั้นดีขึ้นครับ ก็ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับได้ มีโอกาส พูดคุยกับบังซึ่งบัง มีบทบาท ในเรื่องของการผลักดัน Zakatthailand ตั้งแต่ต้นนะครับก็ในสมัยท่าน ยังเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยฟาตอนีนะครับก็ช่วยผลักดันในเรื่องนี้นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ณปัจจุบันก็ได้ ก้าวอีกก้าวหนึ่งนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็อยาก ให้บังได้ทักทายพี่น้องทางบ้านและก็ให้ความรู้ในเรื่องนี้นะครับก็เรียนเชิญครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลลซีบินิอ์มะติฮิตะติมมุศศอลิฮัต เอ่อก็ สลามนะครับยามดึกนะครับก็พี่น้องที่กำลังรับชมนะครับทางบ้านก็วันนี้ก็ เอ่อค่ำคืนที่ สิบเจ็ดนะครับในเดือนรอมฎอนครับก็หลายๆมัสยิดก็อ่านไปในยุคที่สิบแปดแล้วนะครับ เอ่อก่อนอื่นต้อง ต้องขอ แสดงความยินดีนะครับ ต่อ Zakatthailand นะครับที่ ความจริงเราก็นะครับตั้งแต่แรกๆนะครับเราเห็นถึงความวิริยะอุตสาหะความมุ่งมั่นนะครับของอาจารย์ซัลมาน นะครับในการที่จะ เอ่อ create แพลตฟอร์มนะครับตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เห็นถึงความ เอ่อก้าวหน้านะครับแบบก้าวกระโดด แพลตฟอร์มนี้นะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งตั้งแต่แรกเริ่มนะครับเรา เข้าไปพบเจอกับประธานมัจลิสนะในจังหวัดต่างๆนะเพื่อที่จะ ให้ทุกท่านทุกทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมนะครับใน ในเรื่องของการบริหารจัดการซะกาตนะครับก็ วันนี้ก็เห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมาค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ต่อความพยายามครับอินชาอัลลอฮฺตะอาลาครับ
ก็ ในประเด็นของ การจ่ายซะกาตรายได้และก็เงินเดือนเนี่ย มีบทบัญญัติ ในอัลกุรอานว่าอย่างไรบ้างครับบาง
ครับ ความจริงความจริงเรื่องซะกาตนี่นะครับเรื่องซะกาตนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า เป็นบทบัญญัติที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เฉพาะ อุมมัตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเกิดขึ้นตั้งแต่ อุมมัตของท่านนบีอื่นๆก็มีนะฮะเรื่องของการบัญญัติการละหมาดหรือแม้กระทั่งการจ่ายซะกาตเพียงแต่ว่าครับ การจ่ายซะกาตในยุคนั้นกับยุคนี้ก็ในยุคของท่านนบีนี่อาจจะ แตกต่างกันไปนะครับก็มีบทบัญญัติหลายบทบัญญัตินะครับที่ ถูกประทานลงมาครับในยุคที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ในมักกะฮ์นี่ครับก็มีอายัตหลายๆอายัตที่บอกถึงเรื่องซะกาตครับเพียงแต่ว่าที่มันเป็นดีเทลมันเป็นรายละเอียดเจาะจงนะครับ เอ่อเกิดขึ้นในสมัยที่ท่านนบีอยู่ในมหานครมะดีนะห์นะครับในฮิจเราะห์ศักราชที่สองนะครับซึ่งอายัตหลายๆอายัตที่ อัลลอฮ์ต้องการที่จะ บอกนะครับว่า ทรัพย์สินนะครับที่ เราครอบครองอยู่นั้นเนี่ยครับมัน จำเป็นที่จะต้องมาเขาเรียกอะไรนะ ทำความ ทำให้มันบริสุทธิ์นะครับ เราอย่าลืมว่าอิสลามเนี่ยนะครับมันมัน ถูกสร้างขึ้นมาบนหลักการ พื้นฐานห้าหลักการบุเนียนอิสลามอะลาคัมส์ อิสลามเนี่ยถูกสร้างมาในหลักการอยู่ห้าประการหรือว่าที่เราเรียกว่าอุกลอิสลามนั่นแหละครับ ชะฮาดะติอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์อันดับแรกก็คือการ การชะฮาดะห์การกล่าวชะฮาดะห์ถือเป็น เป็นมิฟตาห์เป็นกุญแจนะครับในการที่จะไข เข้ามาสู่ อ้อมอกอ้อมกอดอัลอิสลามครับ และก็ลำดับที่สองก็คือเรื่องของการ เอ่อการละหมาดการละหมาดก็ เป็นการขัดเกลาในเรื่องของจิตใจครับก็สำคัญมากๆนะครับ ขัดเกลาจิตใจละหมาดนี่เป็น เป็นรุกลที่ เป็นคำถามแรกเลยใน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 วันพิพากษาเนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะจะถามบ่าวของพระองค์นะฮะถ้าเกิดว่าเราผ่าน การสอบสวนเรื่องละหมาดเนี่ยเราก็จะถามเรื่องอื่นต่อแต่ถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็คือจบเลยนะฮะจะไม่ถามเรื่องอื่นแล้ว นะครับแล้วก็มาในเรื่องของ ซะกาตนะมาเรื่องของซะกาตซะกาต ที่ จะ จะขัดเกลาเรื่องของ เรื่องของอะไรล่ะเรื่องของเอ่อทรัพย์สินของเรานะฮะทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของเราครับคุซูมินอัมวาลิฮิม ซะดะกะตันตุฏฮิรุฮุมวะตุซักกีฮิมบิมาวัศ อะลัยฮิมอินนะศอลาตะกะซะกะนะละฮุมวัลลอฮุซะมีอุนอะลีมเป็นบทบัญญัติที่อัลลอฮ์เนี่ยสั่งนะฮะสั่งให้เราเอาส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดนะ นะมินอัมวาลิฮิมนะส่วนหนึ่งจากทรัพย์สมบัติเนี่ยเพื่อไปเป็นซอดะกะฮ์เพื่อไปเป็นทาน เพื่ออะไรนะตุตฮิรุฮุมวะตุซักกีฮิมเพื่อที่จะทำให้ เอ่อเขาเนี่ยบริสุทธิ์ในการล้างล้างมลทิน มีอีกหลายอายัดที่อัลลอฮ์บอกยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุอันฟิกูมิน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 ฏอยยิบาตมากะซับตุมจงโอ้บรรดาผู้ศรัทธานะพระองค์พระองค์เจาะจงไปยังอัลลซีนะอามานุนะฮะบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนี่อันฟิกูนะสู่เจ้าทั้งหลายนี่จงบริจาคนะบริจาคทั้งหมดไหมไม่มิน ฏอยยิบาตส่วนหนึ่ง จากบรรดา ส่วนดีๆทั้งหลายนี่นะมากระซับจมในสิ่งที่พวกท่านได้ขวนขวายขึ้นมาเนี่ยว่ามิมมาอัครัจ อัคร อัครัจนะละกุมในในในจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เอาออกมาจากนะครับในในตรงนี้หมายถึงว่าเอาออกมาจาก พืชผลเนี่ยออกมาจากดินที่เป็นพืชผลเนี่ยเราสามารถที่ จะต้องออกซะกาตด้วยนะฮะนอกจากซะกาตเรื่องของทรัพย์สินนะฮะเรื่องของพืชผลเรื่องของปศุสัตว์นะฮะมีหลายๆซะกาตที่เราจำเป็นที่จะต้อง ออกนะฮะอีกอายะห์หนึ่งที่อัลลอฮฺบอกว่าฟีอัมวาลิฮิมฮักกัลลิสซาอิลิวัลมะฮรูม นะฮะสมบัติของพวกเขาเนี่ยจัดว่าเป็นส่วนของ ผู้ที่เอ่ยขอและก็ผู้ที่ไม่เอ่ยขอนั่นหมายความว่าอายะห์เหล่านี้เนี่ยเป็นอายะห์นะฮะที่บ่งบอกนะฮะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย สั่งใช้นะฮะที่จะให้บ่าวของพระองค์เนี่ยนะฮะ เจียด หรือไม่ก็ เอาออกส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันเป็นทานนะแก่ ประเภทบุคคลที่สามารถที่จะ รับทานได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการ การทำความบริสุทธิ์นะกับอัมวานนะอัมวานนี่ก็คือทรัพย์สินของเรานะเมื่อกี้ทำความบริสุทธิ์เรื่องของ จิตใจแล้วนะฮะการละหมาด การซะกาตก็เป็นการทำความบริสุทธิ์ให้แก่ อัมวานนะฮะทรัพย์สินนะครับการถือศีลอดที่เรากำลังถืออยู่ณเดือนรอมฎอนเนี่ยก็เป็นการทำความสะอาดในเรื่องของร่างกาย สามอย่างนี้เนี่ยหลังจากที่เรามีมิฟตาห์มีชะฮาดะตัยเนี่ยสามอย่างนี้เราทำเสร็จแล้วเนี่ย มันก็นำไปสู่ส่วนสุดท้ายที่ เอ่อที่เราจะไปประกอบพิธีฮัจญ์ลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยเพื่อตอบรับการเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งมันทำให้ ความสมบูรณ์ชามินนะฮะว่า กามินวะชูมุน สมบูรณ์แล้วก็ครอบคลุม มิติของการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะฮะอย่าลืมว่าอิสลามเนี่ยนะฮะไม่ใช่ลัทธิไม่ใช่อะไรหลักคำสอนที่แบบ ไม่มีหลักแหล่งนะฮะแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย สร้างมนุษย์ขึ้นมาแล้วก็ บัญญัติขึ้นมากลายเป็น the way of life นะฮะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นวิถีของการดำเนินชีวิตนะฮะสร้างมนุษย์ขึ้นมาแล้วก็มีรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะให้เนี่ยมนุษย์สามารถที่จะเอารัฐธรรมนูญเหล่านี้เนี่ยนะฮะมา ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะอย่างผาสุกครับ
ก็ ในช่วงต้นนะครับก็ได้กล่าวถึง บทบัญญัติในอัลกุรอานซึ่งมีความเกี่ยวข้องเป็นคำสั่งใช้ในเรื่องของซะกาตนะครับ ก็ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับในส่วนของ การเข้าใจ ในเรื่องของซะกาตรายได้และเงินเดือนในหมู่ข้าราชการเนี่ย ที่ที่บางทำงานอยู่ณปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็ มนุษย์นะฮะมนุษย์เงินเดือนอย่างเราเราท่านๆนี่นะก็ ก็มีรายได้นะฮะมีรายได้เป็นเดือนนะครับ คืออย่าลืมว่านอกจากซะกาตที่เราจ่ายเราก็ยังคงมีภาษีที่เราจะจ่ายให้กับรัฐด้วยนะฮะภาษีที่เรียกว่าภาษี เอ่ออะไรนะบุคคลธรรมดานะครับที่เราจะต้องจ่ายเหมือนกันครบรอบหนึ่งรอบปีครับถ้าเกิด เอ่อถึงพิกัดที่มันจะต้องจ่ายเราก็ต้องจ่ายภาษีนะครับเพื่อที่จะเอาเงินภาษีเหล่านั้นเนี่ยนะฮะก็กลับคืนสู่สังคมนะฮะมาสร้าง สาธารณูปโภคมาสร้างนู่นนี่นั่นสร้างถนนสร้างโรงเรียนสร้างอะไรต่อมีอะไรเหมือนกันนะครับซะกาตตัวนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะ เอาซะกาตส่วนหนึ่งเนี่ยมา เจียดให้กับนะครับประเภทบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ ได้ระบุไว้ในในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่มีแปดประเภทนะครับที่คนที่สามารถที่จะรับซะกาตได้นะครับในอายะห์ที่อัลลอฮฺบอกว่าอะไรนะอินนามัสศอดะกอต มินัลฟุกะรอนะครับอันดับหนึ่งก็คือเรื่องของ เอ่อฟะกีร วัลมาซากีนพวกมิสกีนพวก เอ่อยากจนพวกขัดสนนะ แล้วก็อันดับสามคืออะไร เอ่อวะลอามิลีนะอะลัยฮา พวกบรรดาผู้ที่ กำลัง เอ่อบริหารจัดการเรื่องซะกาตนะครับ แล้วก็สี่นี่วัลวัลมุอัลลฟะ กุลูบิฮิมนะฮะกุลูบุฮุมก็คือ คนที่เป็นมุอัลลัฟคนที่สนใจอาจจะยังไม่ได้เข้าอิสลามนะแต่ว่ามีความสนใจมีแนวโน้มว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยจะจะตอบรับเข้ารับอิสลาม คนเหล่านี้ก็สามารถที่จะรับซะกาตได้นะ วะฟิรริกอบนะคน คนที่เอ่อเขาเรียกว่าเป็นเป็นทาสสามารถที่จะรับซะกาตได้นะครับแล้วก็ เอ่ออีกประเภทที่หกคืออะไรนะเอ่อ เป็นคนที่มีหนี้สินมีหนี้สินล้นพ้นตัวครับ แล้วก็ฟีซาบิลิลลาห์คนที่มีชีวิต อยู่เพื่อศาสนาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสุดท้ายก็คือ
ผู้เดินทาง
วะบนุสซะบีลนะคนที่เดินทางนะ ก็ทรัพย์สินของเราเหล่านี้เนี่ยนะฮะ มันก็จะไหลรินเข้าไปสู่บุคคลแปดประเภทที่สามารถรับซะกาตได้เพราะงั้นกลับมากลับมาที่ มนุษย์เงินเดือนนะมนุษย์เงินเดือนที่มีเงินเดือนมีเงินเดือนอยู่ครับ เอ่อเมื่อเมื่อมัน ทรัพย์สินของเราเนี่ยมันมัน มันอะไรเขาเรียกได้พิกัดของมันนะฮะได้นิซอบของมันเนี่ยนะฮะ แล้วก็ครบรอบปีครับครบรอบปีเนี่ย เราก็มาดูว่าถ้าเกิดว่ามันถึงพิกัดแล้วเราก็ ถูกบัญญัตินะฮะบังคับเลยนะครับ ให้ต้อง ต้องจ่ายซะกาตครับต้องจ่ายซะกาต ก็เราก็ต้องไปคำนวณดูครับว่าถ้าสมัยนบีเนี่ยก็นบีอาจจะเทียบกับ เงินดินาร์นะครับสิบดินาร์อาจจะออกไปสัก เอ่อ ครึ่งดินาร์นะครับสิบดินาร์ก็ถ้าชั่งเป็นน้ำหนักเนี่ยปัจจุบันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณแปดสิบห้ากรัมครับ ถ้าเป็น ทองตอนนี้ก็ประมาณ ห้าบาทกว่าๆใช่ไหมฮะ
ห้าจุดห้าแปด
เกือบเกือบ
บาท
ห้าจุดห้าแปดนะฮะจะตีตีไปว่าหกบาทครับตอนนี้ไม่แน่ใจว่าทองคำบาทละกี่บาทแล้วตอนนี้ บาทประมาณ
<laughs> เกือบ
เออสี่หมื่นกว่าแล้วนะ
ใช่ครับ
อ่าสี่หมื่นกว่าแล้วครับ อ่าสี่หมื่นสี่หมื่นสี่ห้าสิบสี่หกสี่หกยี่สิบสี่ประมาณสองสองแสนสี่
สองแสนห้าหกพันกว่า
นะฮะถ้าเงินของเรา ตอนนี้ตั้งไว้ที่สองแสนห้าใช่ไหม
สองแสนห้าสองพันครับ
ห้า อืมถ้าเราเงินเราเนี่ยมัน มันได้พิกัดแล้วนะฮะ จะตีว่ามีเงินที่แบบนิ่งอยู่ในบัญชีของเราเนี่ย สักสักสามแสนเนี่ยเราก็จะต้องมา มา ออกซะกาตนะ สองจุดห้า ของสามแสน สามแสนเอามาหารสี่ก็จะได้ประมาณเท่าไหร่ เจ็ดพันห้าร้อย ใช่ไหม ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ครับ ที่เราจะต้องออกซะกาตนะครับ อันนี้ก็แต่ว่ามนุษย์เงินเดือนที่กำลังบรรจุใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงอาจจะยังไม่ถึงถ้าถ้าดูที่รายได้อย่างเดียวนะดูที่รายได้เงินเดือนอย่างเดียวเขาอาจจะมี รายได้ส่วนอื่นๆอีกนะฮะแต่ก็นะครับอย่างว่านะครับถ้ามันถึงพิกัดแต่มันถึงรอบปีนะครับส่วนใหญ่ก็จะถือรอบปีในเดือนรอมฎอนนี่แหละนะครับในเดือนรอมฎอนก็จะถือรอบนะเพราะว่าเดือนรอมฎอนนี่กลายเป็นเดือนที่ผลบุญมันทวีคูณนะที่ มีหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรนะฮะ มันมันอัดดา มันอัดดาบิคิสละติมินัลค็อยร กานะกะมันอัดดา ฟะรีดะตันฟีมาซิวะใครทำสิ่งที่มัน เป็นสุนัตนะฮะเป็นสุนนะห์เป็นเป็นที่เป็นสิ่งที่ไม่ได้วาญิบไม่ได้บังคับเขาจะได้รับผลบุญเป็นภาคบังคับวะมันอัดดาฟะรีดะตันกานะกะมันอัดดาซะบะอีนะฟะรีดะตันฟีมาซิวะแต่ใครที่กระทำสิ่งที่เป็นภาคบังคับในเดือนรอมฎอนนี่ กานะกะมันอัดดาซะบะอีนะฟะรีดะตันฟีมาซิวะ เขาจะได้รับผลบุญทวีคูณเจ็ด เจ็ด
เจ็ดสิบเท่า
เจ็ดสิบเท่าเลยนะเพราะงั้นในเดือนรอมฎอนเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะออกซะกาตกันในเดือนนี้นะฮะให้ให้คิดเป็นรอบปีครบหนึ่งรอบในในในเดือนรอมฎอนนะครับก็มาดูนะฮะว่า ว่าว่าอันนิซอบของเรานี่ถึงไหมนะฮะถึงไหม